เลยค่ะ ค่ะอาจารย์เสรีคะดูแล้วเหมือนว่าสถานการณ์ช่วงนี้นี่เป็นเหมือนที่อาจารย์ได้บอกไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็ฝนจะมากขึ้นนะครับฝนจะมากขึ้นก็อาจจะทำให้คนกรุงเทพมีความรำคาญในแง่น้ำท่วมแล้ว
ค่ะ
การคมนาคมไม่ค่อยสะดวกนะฮะก็การระบายน้ำไม่ค่อยดี
ค่ะ หลายคนกังวลใจค่ะว่าจะเกิดเหตุน้ำท่วมลักษณะการท่วมนี่จะเหมือนกับปีที่แล้วไหมคะอาจารย์
นะครับ ครับก็เดี๋ยวเราเราลองมาดูกันนะฮะข้อมูลข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้ยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เรามาดูนะฮะภาพซ้ายมือเป็นภาพที่ฝนที่เกิดขึ้นนะฮะ ระหว่างยี่สิบเจ็ดถึงสี่ตุลานะฮะก็คือพยากรณ์ล่วงหน้าไปหนึ่งสัปดาห์นะฮะจะเห็นว่าเฉดสีเห็นชัดนะฮะภาคใต้นะฮะตั้งแต่ภูเก็ตเป็นต้นมานะฮะสีแดงพาดเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ในช่วงนี้ ค่ะ ค่ะ
ภาคกลางกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกด้วยนะฮะ ภาคตะวันออกนะเห็นว่าพาดหมดเลยนะฝนมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ เป็นฝนสะสมในช่วงเวลาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ
ในช่วงเวลายี่สิบเจ็ดถึงสี่ตุลานะครับเพราะฉะนั้นฝนตัวนี้แหละที่จะทำให้ให้กรุงเทพก็เกิดปัญหาเรื่องการระบายน้ำนะครับนี่เรามาดูสิ่งที่เรากังวลก็คือว่าขณะนี้เองเนี่ยมีการพยากรณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่กรมอุตุพยากรณ์มาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะพัฒนาตัวเป็น depression แล้วก็เป็นโซนร้อนนะครับก็คือ
อืมค่ะ
หย่อมอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรงทะเลจีนใต้นะก็จะพัฒนาตัวในวันที่หนึ่งที่สองนี้จะชัดเจนว่าจะเป็นโซนร้อนหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นแต่ก่อนนี้เราไม่เคยเกิดนะฮะทะเลจีนใต้เราเกิดแต่แปซิฟิกนะฮะแล้วก็ขึ้นบนตลอดเพราะฉะนั้นลูกนี้ก็คงต้องเฝ้าระวังติดตามว่าถ้าเกิดแล้วเนี่ยจะเข้ามาทางไหนทิศไหนนะเราจะรับผลกระทบยังไงนะครับลองไปดูนะภาพพายุลองดูนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับลองดูภาพต่อไปนะฮะอันนี้เป็นภาพเดิมนะฮะแต่เป็นการเคลื่อนตัวของพายุนะฮะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยดูนะอันนี้ก็คือจรวัตนะฮะที่ผ่านไปแล้ว
เดี๋ยวดูภาพถัดไปนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ
นะฮะ ลูกที่จะก่อตัวก็คือหย่อมนี้ตัวหย่อมตัวนี้เองเห็นไหม
ค่ะ
ค่อยๆก่อตัวขึ้นแล้วพัฒนาตัวขึ้นเห็นไหมพัฒนาตัวเป็นโซนร้อนและเป็นไต้ฝุ่นแล้วเห็นไหมนี่คือการคาดการณ์ว่าประมาณวันที่สี่ที่ห้าจะเป็นไต้ฝุ่นนะเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงตามนั้นนะคำคาดการณ์ก็คือคาดการณ์เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งที่สองนี้ชัดเจนนะลูกนี้จะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ความแม่นยำนี่น่าจะสักประมาณกี่วันล่วงหน้าคะอาจารย์
ผมคิดว่าประมาณ สองสาม วันล่วงหน้าเนี่ย
ค่ะ
แม่นยำนะครับ
ก็น่าจะรู้ว่าทิศจะมาส่งผลกระทบกับประเทศไทยอย่างไรนะคะ
ใช่ครับใช่ครับนะฮะลองดูภาพถัดไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ลองดูนะฮะทีนี้เอ่อส่วนปราจีนบุรีเองเนี่ยก็
ค่ะ
มีน้ำลดและกระบินนะฮะเห็นภาพข่าวที่ออกมานะฮะศรีมหาโพธิ์ก็ยังทรงๆและอาจจะลดเล็กน้อยนะฮะทีนี้ประเด็นก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการแก้ปัญหาณขณะนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ตามเนี่ยนะเมืองปราจีนเนี่ยฝนตกหนักก็น้ำก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ
ปริ่มมากนะคะอาจารย์
ปริ่มมากแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ทางระบายน้ำเป็นเรื่องสำคัญนะ floodway ซึ่งขณะนี้เองที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวว่าพยายามจะเอาออกมาทางหาดยางนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีข้อจำกัดนะหาดยางรับได้ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะขณะนี้ก็พยายามผันออกมานะฮะห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อนาทีเพราะฉะนั้นมันก็ล้นของทั่วหมดแล้ว สี่แสนไร่
ค่ะ
น้ำในนี้นะขณะนี้ ประมาณนะฮะตัวเลขก็ประมาณห้าร้อยล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันมาจากไหนล้นมาจากทางศรีมหาโพธิ์นะแล้วก็มาทางหาดยางด้วย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่เมืองปทุมนี้ อย่าไปทำอะไรคันกั้นน้ำนะฮะ
ค่ะ
คันกั้นน้ำทำเมื่อไหร่แล้วตัวเมืองปทุมพังเอ่อตัวเมืองปราจีนพังทันทีเพราะว่าไม่มีโอกาสน้ำจะล้นแบบนี้แล้วดังนั้นการแก้ปัญหาขณะนี้ต้องดูในรายละเอียดนะฮะว่าข้อจริงก็คือ
ปราจีน ค่ะ ค่ะ อืม
floodway ดีที่สุดตอนนี้นะภาพตามธรรมชาติอย่างนี้
ค่ะ แล้วตอนนี้เรื่องของน้ำเหนือเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ต้องเป็นห่วงไหมคะ
นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะฮะภาพสถานการณ์น้ำเหนือเป็นยังไงบ้างแค่นี้เองเนี่ยเขื่อนทางเหนือนะฮะทุกเขื่อนเองเนี่ยฝนไม่ค่อยมีเพียงเก็บอย่างเดียวตอนนี้นะไม่ค่อยปล่อยมานะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้พอมาทางกลางเนี่ยฝนมาตกตอนกลางนะฮะจะเห็นว่าป่าสักเองเนี่ยครั้งที่แล้วเราคุยกันจากห้าสิบตอนนี้เพิ่มเป็นหกสิบแปดแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นปัจจุบันน้ำเข้าสุทธิป่าสักเนี่ยสามสิบล้าน
ค่ะ ค่ะ
นะสามสิบล้านเพราะฉะนั้นเหลือปริมาตรประมาณสองร้อย สามร้อยล้านนะเพราะฉะนั้นก็สัปดาห์หนึ่งถ้าฝนตกหนักนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สัปดาห์หนึ่งก็ต้องจำเป็นคราวนี้เขาลดการปล่อยน้ำเนื่องจากว่าฝนตกท้ายเขื่อนเยอะนะก็ลด
ค่ะ ลดครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
ลดเหลือครึ่งหนึ่งนะแต่ว่าก็ต้องจับตาว่าตอนนี้น้ำเข้าสุทธิยังเยอะอยู่นะครับนี่กลับมาดูที่สถานีที่เราต้องจับตาก็คือ
ค่ะ ค่ะ
สี่ยี่สิบเก้านะบางไทรนะอย่างที่ผมเรียน
บางไทร ค่ะ
สามพันห้าร้อย เป็นระดับวิกฤต
ค่ะ
เส้นสีเขียวนี่เป็นเส้นที่เราคาดการไปข้างหน้านะฮะ
ค่ะ
ล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์นะฮะระดับน้ำหรือปริมาณน้ำยังอยู่ที่แตะประมาณ สองพัน แต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะจากสัปดาห์ก่อนนะ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ขณะนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย
ค่ะ
นะตัวเลขล่าสุดอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย เพราะฉะนั้นฝนตกมาหนักอีกจะเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
สองพัน สองพันหนึ่งร้อย ราวๆนี้นะเพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ในระดับที่รับได้อยู่นะครับครับนี่สถานการณ์
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าน้ำเหนือยังไม่ต้องกังวลใจนะคะ
น้ำเหนือไม่ดันนะ ปีห้าสี่เป็นไปไม่ได้แบบนั้นแน่นอนนะแต่ว่าถ้าฝนตกสามร้อยมิลลิเมตรจากพายุจากล่องผลจะเกิดขึ้นกับกรุงเทพมหานครอย่างไงติดตามวันเสาร์ครับวันเสาร์นี้จะมาใช้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันเสาร์นี้จะมาเล่าอย่างละเอียดนะคะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับ ใช่ครับ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันเสาร์นี้นะคะ ในรายการรู้สู้ภัยภัยพิบัติและข่าวค่ำจะมีรายละเอียดค่ะว่าคนกรุงเทพต้องเตรียมตัวอย่างไรค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ครับ ส่วนปัญหาน้ำ